อันนี้เป็นฟักทองนะคะน่ากินมาก อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้เป็น อะไรครับพี่
นี่เป็น มะพร้าวครับ
อ๋อ
มะพร้าวนะคะโอ้น่ากินมากเลยค่ะค่ะ อืม อร่อยค่ะ เขาตักเองด้วยนะ นี่ละ อืม โอ้ อืม
อันนี้จะเป็นส่วนไหนของหมูครับเนี่ย อ๋อสันคอหมู
สังคอหมู ซี่โครง
อืม
อืม อืม อืม โอ้ โหอันนี้เขาเรียกว่าน้ำปลาหวานอะไรคะ อ๋อหวานสด น้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่น อืม อืม หอมอร่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ วันนี้ตักอยู่กันที่ลพบุรีค่ะ มางานฤดูหนาวลพบุรีนะคะ ซึ่งงานนี้เขาจะจัดตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ จนถึง 7 ธันวาคมค่ะ ไป เดี๋ยววันนี้ตักจะพาไปเดินดูนะคะ ว่าในงานเนี้ยเขาจะมีอะไรกินแบบเด็ดๆบ้างนะคะไปตรง
ใช่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
วันแรก แต่จริงๆเมื่อกี้เนี่ยที่เราเดินไปคือ เขาหิ้วขนมสาลี่นะคะ
อ่า
แต่ตักพามาดูร้านนี้นะขนมสาลี่คือ เห็นเขาว่าเด็ดอะร้านเนี้ย เราก็ทำใหม่ๆที่ร้านเลย โอ้ร้านนี้เลย นี่ค่ะ ร้านนี้ น่ากินมาก ที่ร้านเขาทำแบบนี้เลยน่ากินค่ะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะน่ากินมาก อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
นี่เป็น มะพร้าวครับ
อ๋อ
มะพร้าวนะคะโอ้น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะ
อร่อยมากครับ
มะพร้าวอร่อยมากเลยนะคะที่นี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ เริ่มขายกี่โมง
เช้าเลยครับ
แต่เช้า8 โมงเลยเหรอคะ
อ๋อตั้งแต่เช้า
โอ้
ถึงกี่โมงพี่ประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนตีหนึ่งแน่เลย
ประมาณเที่ยงคืนนะครับอ๋อ
นะ เขา
ตีหนึ่งอะพี่ปิดร้านอะ
มีร้านตีหนึ่ง
อ๋อครับมาอุดหนุนได้นะ
เธอแล้วนี่นะนี่เนี่ยปามาดู ที่เห็นเขาหิ้วไปก็อันนี้แหละนะคะ
ใช่
3 ถาด100 บาทแล้วก็มีสาลี่ทิพย์ แล้วก็มีคัพเค้ก35อันนี้เขาจะอยู่แบบหน้างานร้านแรกเลย ดู น่ากิน แล้วก็ ภายข้างในงานเขาจะเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแบบซอยนี้แล้วก็ซอยนู้นนะคะใครที่มาเดินก็แต่ร้านนี้นะ ต้องมาแวะนะร้านนี้ใช่ไหมแม่
อ่า
ของอร่อยนะคะใครมาลพบุรีมางานฤดูหนาวก็ต้องมาแวะร้านนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปร้านอื่นนะคะค่ะแม่ขอบคุณค่ะฝาก
อ่า
หนูแนนทะเลดองนะคะเนี่ยร้านนี้เลย มีแซลมอนดองค่ะ หลากหลายนะคะแล้วก็หอยนางรม3กระปุก100 บาท ร้านนี้ก็จะอยู่ตรงทางเข้าเลยนะคะเดินมานิดนึงนะคะใกล้กับร้านขนมเมื่อกี้เลยนะคะ หนูแนนทะเลดองค่ะอยู่ฝั่งทางเข้าเลยนะคะ ชิม กล่องนี้นะคะ100 บาทป่ะเธอ นี่ โอ้ เธอน้ำจิ้มแซ่บมาก เผ็ดเปรี้ยวหวานแบบแซ่บไปเลยอร่อย กุ้งเขาจะมีแบบความแบบสดมากเลยหนึบๆอร่อยค่ะ อร่อยเด็ดค่ะร้านนี้เลยค่ะ มาไปอย่าลืมมาแวะกันนะคะอยู่ฝั่งทางเข้าเลย แล้วเขาจะมีไก่ลงเก่าลงเก่ารัด ทอดมันปลาหมึก อุ้ยทอดมันร้านนี้น่ากินมากเลย ปังเวอร์ค่ะ ลพบุรีนะคะปังเวอร์ก็มานะคะ นี่เธอคิมฮอนค่ะ อุ้ยที่นี่เขามีหลากหลายรสชาติเลยเธอเราไปองค์พระคือไม่ค่อยมีหน้าเลยอ่ะ นี่มาที่นี่นะคะลพบุรีมีทุกหน้าเลย เนี่ยค่ะงานเริ่มวันแรกนะคะปังเวอร์ก็มานะคะลพบุรีค่ะงานฤดูหนาวลพบุรีนะคะ อย่าลืมมานะคะ มาต่อกันค่ะร้านต่อไปนะคะนี่ค่ะโอวัลตินค่ะ20 บาทค่ะนะคะ1แก้วค่ะอันนี้เขาตักเองด้วยนะ นี่ร้านนี้จะอยู่เส้นหลักเลยนะคะ20 บาท อันนี้เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณ10
10 โมง 11 โมง ค่ะ เราก็ใส่ให้แบบนี้นะคะ นี่ตักเอาเลยนะคะ
20 30 40
โอ้ ล้นๆเลยค่ะ มา ได้แล้วค่ะนี่ โอ้ โอ้ย20 บาทค่ะ อร่อย หวานมันหอม อยู่ถึงกี่โมงคะพี่ 4-5 ทุ่มนะคะนี่อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะขนมเปี๊ยะก็มีค่ะร้านดังเลยค่ะมาที่นี่ด้วยนะคะโหลูกใหญ่มากค่ะ ดูไส้ทะลักมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ใครที่แบบ ไม่รู้จะเลือกเอาแบบไหนนะเธอเขามีแบบนี้ด้วย อันนี้ได้หลากหลายรสชาติเลยในกล่องเดียว
อืม
แบบนี้เลย อยู่เส้นหลักๆเลยนะคะนี่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ
ขอบคุณนะ
ต่อไปค่ะ ร้านนี้เลยค่ะไข่หมึกทอดนะคะนี่ใครมางาน ฤดูหนาวลพบุรีนะคะคือต้องมาแวะร้านนี้ค่ะนี่นะคะเอา1ชุดค่ะ
ค่ะทานเลยนะคะ
ทานเลยค่ะดูน้ำจิ้มค่ะนี่ น่ากินมาก
เดี๋ยวตักใหม่เดี๋ยวไข่แท้เลยนะคะอันนี้ไม่ผสมแป้งนะคะ
ค่ะ ไข่แท้นะคะ ค่ะ ราดเลยค่ะฉ่ำๆค่ะ
แมงกะพรุนก็มีนะคะ
อ๋อมีแมงกะพรุนด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ค่ะร้านนี้นะคะต้องป้ายนี้นะคะนี่
บอกว่ามาจากเพจนี้เดี๋ยวเอาโปรโมชั่นให้นะคะ
เอ้ยถ้ามาจากเพจ Suthisa Channel นะคะมีโปรโมชั่นค่ะ
จะพิเศษให้นะคะ
อันนี้ตักจัดมาเป็นแบบสองอย่างนะคะมีแมงกะพรุนนะคะที่ร้านค่ะแล้วก็ไข่หมึกแท้ๆนะคะไม่ผสมแป้งนะคะ โอ้ น้ำจิ้มแซ่บมากพอ อร่อย
เนื้อได้ไหมจ๊ะแวะก่อนได้ค่ะทอดใหม่ๆเลยจ้า
ดูไข่หมึกแบบเด้งๆแบบนี้เลย ไม่ผสมแป้งเลย อร่อยมากไข่แท้ๆนะคะ นี่เลยค่ะร้านกรุงศรีไข่หมึกทอดนะคะร้านนี้นะคะก็อยู่แบบ
ตรงข้ามตรง
อยู่เส้นหลักเลยแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับของเล่น
อ่า อืม
กลางๆนะคะคุณผู้ชม ตาฝากร้านนี้ไว้ด้วยอร่อยมาก confirm นะคะ
จะมีหลายร้านไหมถึงร้าน
<laughs> อร่อยมากค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะอันนี้เป็นแค่แบบเฮ้ยน้ำจิ้มเธอนะคะแต่จริงๆงานนี้เนี่ยงานใหญ่มาก
ไก่
โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ต้องมาแวะนะคะหมูอบโอ่งเอ้ยหมูอบอ่างทองค่ะร้านนี้เขาดังมากเธอนะแล้วก็ฉ่ำ มากๆเลย แม่สวัสดีค่ะ
ชิมก่อน
<laughs> นี่นะคะ
ขออนุญาตนะ
มาต้องมาแวะร้านนี้ค่ะจริงๆเราแม่มาทุกปีนะคะหมูอบอ่างทองค่ะคุณผู้ชม แม่จัดมาแม่ ดีค่ะแม่นี้ขายแม่ขายเป็นขีดเนาะ
ขีดจ้ะ
ค่ะ แม่เริ่มเปิดร้านกี่โมง
ก็ประมาณ 3 โมง
3 โมงเช้า9 โมงเช้าเนาะ จัดไปค่ะ เอา100ก็ได้แม่100
ชิมตรงนี้ก่อนนะคะท้าย
ไม่เป็นไรครับ
ชิมตรงนี้แหละ
แม่อันนี้ค่ะ ครับ <laughs> กลัวไม่ได้จ่ายทุกคน <laughs> มานะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นซี่โครงหมูอบนะคะเป็นแบบอบแม่อบสไตล์แบบเป็นอบน้ำผึ้งใช่ไหมคะดูดิ
เออ อืม
1 2 3 4 นะคะร้านแม่เนี่ยเขาจะอยู่แบบเส้นเอก
อืม ใช่
เส้นหลักนะคะเดินเข้ามากลางๆหน่อยไม่ท้ายนะ นี่ ดูความฉ่ำค่ะ น่ากินมากนะคะ เห็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ เอาจริงๆร้านประจำแหละนะคะคือเจอที่ไหนก็ต้องแวะที่นั่นแม่เราแม่ไปงานไอ้นี่ อยุธยา ไปใช่ไหมแม่
อ่า
มรดกโลกนะคะวันที่15นะคะ ไปตามกันที่นั่นด้วยนะทุกคนนี่โอ้ ฉ่ำๆ ฉ่ำอร่อย อร่อยมากค่ะ แบบไม่ผิดหวังเลย ดูค่ะเขามีความแบบนุ่มนุ่มมากๆเนี่ย ค่ะ ร้านนี้เลยค่ะนี่ดูป้ายไว้ หมูอบอ่างทองนะคะ มาค่ะนะคะขนมย้อนยุคค่ะนะคะอยู่มาแบบเดินมาสักกลางๆเกือบท้ายเลยเธอ เนี่ยนะคะขนมย้อนยุค พาลูกพาหลานมา <laughs> แวะได้นะทุกคน นี่นะคะ อุ้ยเธอเขามีแบบเนี่ยเป็นแบบ สมัยแบบยุค90เลยเธอ นี่นะคะร้านนี้ อันนี้อะไรอันนี้ขนมอะไรอะคะแม่
มาวินค่ะ โบราณโบราณเนี่ยโบราณ
นี่นะคะ อันนี้แม่จะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะ
เริ่มจาก5 บาท
เริ่มจาก5 บาทเลย
จ้ะ5 บาท10 บาทสามารถซื้อกินได้
พาลูกพาเต้ามาแวะนะทุกคนเนี่ยโอ้ยมีหลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีของเล่นก็มีค่ะมีค่ะ
อืม
ยุค90นะอย่าลืมมาแวะกันนะคะ ร้านนี้นะ ขนมทรงนิมิตค่ะ อันนี้คือแบบเขาน่าจะเพิ่งตั้งร้านนะทุกคน อันนี้เพิ่งเริ่มขายเหรอคะเนี่ย
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ขายตั้งแต่เช้าอยู่ท้ายๆเลยทุกคน ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องยืนรอ2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงนะคะไม่ถึงเดี๋ยวเรายืนรอ เริ่มขายกี่โมงนะคะพี่ เริ่มทำเริ่มมาซื้อได้ตั้งแต่กี่โมง
9 โมงเช้า
9 โมงเช้า อยู่ถึงเที่ยงคืนไหมคะเนี่ย
ไม่ถึงค่ะประมาณ
ไม่ถึงเนาะ
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่3 ทุ่มค่ะ
ได้ค่ะปีที่แล้วก็มา
ใช่
เต็มที่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ช่วงเช้าก็หมดประมาณ
โอ้ยังนุ่มเลยค่ะ ว้าว นุ่มมากค่ะ
อันนี้เป็นแป้งอะไรครับพี่ใบเตย
ใบเตยครับ
ใบเตย
ไม่กินใบเตย
กลิ่นใบเตยนี่อุ้ยนุ่มมากเธอนุ่มมาก
แต่ แต่ละสีมันก็เหมือนกันครับ
นุ่มมากดูดิดูดิ
แต่เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนกลิ่น
โอ้
โหเด้งเด้งเลยนะครับ
นี่ค่ะ
เด้งมาก
เธอบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ฝืดคอนะ
อ่า
จริง
ดูเด้งมากนะครับ ครับ โอ้โห
ลพบุรีงานฤดูหนาวลพบุรีเนี่ยเธอต้องจริงๆต้องมาแวะร้านนี้แล้วคือต้องมาต่อแถวด้วยนะ <laughs>
ค่ะ วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกนะคะ
ปีที่แล้วอะเต่า
โหต่อแถวยาวมากค่ะ
อันนี้3 กล่อง 100หรือเปล่าครับ
กล้องร้อย
ครับผม
3 กล่อง100
อ๋อ
บาทนะคะค้าได้ด้วย
ทางร้านจะมีกี่แป้งครับพี่
ตอนนี้มีกี่รสชาติอะคะ
มีกี่รสชาติครับ
มีสี่ตอนนี้มีสี่รสชาติค่ะ มีนมแมวส้มแล้วก็กาแฟ
ตอนนี้มีสี่รสชาติ แต่ว่าถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเผือกกับข้าวโพด
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
โอ้โห ร้อนๆเลยเธอดูดินุ่มมากอุ้ย จริงๆอยากจะบอกว่านุ่มมาก โอ้โหควัน เห็นไหม ดูดิ โอ้ น่ากินมากเธอ35 บาท โอ้ หืม เธอมันนุ่มหอมไม่ฝืดคอเลย อร่อย ดูดิ อร่อยไม่ฝืดคอ หืม อร่อยมากค่ะอย่าลืมมาต่อแถวกันนะคะ
ร้านนี้นะครับทุกคนมีความนุ่มเด้งกรอบเคี้ยวเพลินมากเลยครับที่สำคัญน้ำจิ้มก็คือเด็ดแซ่บมากเลยครับทุกคนเต็ม10ไม่หักเลยต่อด้วยที่ร้านแรกกับ King of the Food ราชาปลาหมึกร้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกสายราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนบอกเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านก็คือเด็ดมากคุณสั่งไปไซส์
น่ากินมากค่ะ
M นะครับทุกคน
ถูกมากเลยเธอ ทุกคนน้ำปลาหวาน10 บาทถูกมาก โอ้ยน่ากินค่ะ แม่ค้าโชว์น้ำจิ้มหน่อย โอ้โห อันนี้น้ำจิ้มอะไรคะกะปิ อ๋อแล้วก็อันนี้อะไรอะคะตัวเอง โหดูน่ากินมากเลยทุกคน
นี่นะโซนประตูหนึ่ง
โซนประตูหนึ่งนะคะ นี่2 ลูก 20ก็คือต้องแบบถามย้ำเลยใช่ไหม <laughs> นะคะแล้วก็น้ำจิ้มคือเลือกได้เลย นี่ค่ะแบบนี้นะคะแม่แบบนี้เท่าไหร่30หุยยังอึ้งแบบอึ้งอยู่นะคะ
มะม่วงสองลูกนะ
โอ้ โอ้ โหอันนี้เขาเรียกว่าน้ำปลาหวานอะไรคะ อ๋อหวานสดนะคะ
อันนี้สูตรโบราณเลยค่ะ
โอ้สูตรโบราณเลยนะคะ นะคะร้านสุดท้ายที่จะแวะนะคะร้านนี้เป็นอยู่ฝั่งของเล่นนะคะ ร้านนี้ เฮียอ้วนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่นะคะ นี่เลย นี่ร้านนี้นะคะร้านนี้ห้ามพลาดนะทุกคนจริงๆอยู่ฝั่งแบบของเล่นเลยเขาจะมีแบบบ้าบิ่น วุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ พุดดิ้งมะพร้าวนะคะแล้วก็เธอ signature ฉันชอบมากินอันนี้ เอาหนึ่ง นะเดี๋ยวเรามาดูนี่ เธอ แก้วใหญ่มาก นะคะเดี๋ยวเราจะแวะร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเรามารอดู แก้วละ35 บาทถือแก้วแบบเป็นแก้วแบบคอยีราฟค่ะ เธอ ใครที่มานะอยากจะให้ลองอันเนี้ย เธอนี่อร่อยมาก จริง อันนี้เก็บได้กี่วันนะคะ3 วัน 3-5 วันอร่อยมากเธอมันเข้มข้นแบบมันหอมหอมสดๆนะคะ ร้านนี้เขาขายอยู่ที่คลองถมลพบุรีนะคะอยู่ประจำเลย
รับติ
โอ้เธอ35จะคุ้มไปไหนจะจุกไปไหนดูดิโอ้ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ The best มาก ใครที่ชอบทาน น้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่น หอมอร่อย ฟินมาก เธอแก้วนี้สามารถกินได้แบบ2คนเลยนะ โคตรคุ้มอ่ะ อร่อยมากนะคะใครที่อยากมาเดินงานฤดูหนาวนะคะมีตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะจนถึง 7 ธันวาคมเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมร้านเด็ดๆนะคะที่ตักไปถ่ายแล้วก็รีวิวมีหลายร้านมีหลายร้านลองแวะดูค่ะมีตัง1,000ก็ไม่พอนะฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับตักด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะอร่อยมาก